ไม่โดน ไม่โดน กิ้งแล้ว กิ้งแล้ว
An enemy has been defeated. Double kill. An ally has been defeated. Enemy double kill.
ปาได้แค่นี้
Quad kill.
พี่พี่เพื่อนจะเอาโอเมก้า
ใคร ใครจะเอาโอเมก้า โทษทีนะ <laughs> ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้ เขาจะโอเมก้าแล้วเหรอ ขอโทษแล้วกัน <laughs> ไม่รู้อ่ะ บอกช้าตลอดเลย คนเรามันก็หิวเป็นเหมือนกันนะ